ลิปออยซ้อการ์ดมาใหม่ จุ่ม secret รอบนี้เป็นสร้อยข้อมือ Lovepotion มาพร้อมกับปัดฝุ่นว้าวจึ๊บ โอ้โห
อุ๊ยมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก หรือว่านี่จะเป็น secret อันใหม่ของพวกเรา รอบที่แล้วทุกคนอยากให้ทำสีขาวเยอะมาก เริ่มด้วยสีแรกเบอร์สิบจะได้ secret ไหมนะ พี เอช กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมาก ใส่ข้อมือมี charm สีขาว แล้วก็จะบอกว่าพอ packaging เป็นสีขาวกับ charm แบบน่ารักมาก ทุกคนสีนี้เขาจะออกเป็นสีชมพูเน้นกระต่ายแบบใสๆทาไปโรงเรียนได้เลยอ่ะก็ว่าทุกคนน่าจะชอบสีนี้มันมีความน่ารักใสๆอ่ะนี่ปากแบบสุขภาพดีมากเดี๋ยวนะจะเช็ด เนี่ยทุกคนสีปากคือแบบน่ารักมาก เบอร์สิบเอ็ดรอบนี้ฉันจะต้องได้สร้อยข้อมือ secret
รวมแบบนี้แล้วก็
เฮ้ยนี่แกได้ secret เหรอกูไม่เคยได้ secret เลย
วิ
เฮ้ย เย้
สีอะไร secret มีสามสี
แกได้สีฟ้า ถ้าแกได้ secret แกจะได้เป็นสร้อยข้อมือแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่การ์ดมีสีชมพูเนี่ย หายากสุดเนี่ย
ทรงใส่ให้หน่อย คือได้ secret อย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องมีแฟนใส่ให้ด้วย
เอ้ามีอะไร
แล้วเราก็จะสกรีน Lovepotion แบบเฮ้ยเก๋ปะ
ปั๊มการ์ด น่ารักมาก
เบอร์สิบเอ็ด ทุกคนสีนี้ก็เป็นสี พี เอช เหมือนกันนะคะนี่ค่ะตอนแรกจะเป็นสีม่วง รอทิ้งไว้แป๊บนึงจะเป็นสีชมพูอ่อนๆเอาไม่ได้เป็นสร้อยข้อมืออย่างเดียวนะ ทุกคนสามารถเอามาห้อยเหมือนเดิมได้เลย เบอร์สิบสองสีรุ
สีรุ้ง
้ งซุงเป็นอะไรไม่รู้ชอบสีรุ้งแล้วบอกการ์ดว่าอยากให้ทำลิปคอลเลคชันสีรุ้ง
ดูดิ คนชอบเยอะจริงๆ